33นัดแล้วนะครับเราอยู่ที่12นะครับชนะเอวตันไป2อนะครับอันนี้เราได้ถ้วยไปแล้วครับชิงนะครับกับอาร์เซนอลครับจิน,นัดแรกเราชนะไป3ประตูต่อสอเขายังอยู่ t เอาเลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหเรียบร้อยครับแม่ป้จังหวะนี้ครับออกซ้อนอีกเอาละโอ้เฮ้ยเฮ้ยเ้รียบร้อยครับลงๆเลยทีเสมอให้ลิ์พูได้ส่งกันอยู่ครับโอ้โหมาแล้วครับลูกที่สองครับ นีครับเข้้าาาโโออซลจงังหวะนี้ลีคูโต้กลับมาอย่างไวเลยครับโอ้โหได้ดูเดียวดูเน็ตดูเดียวกับโกเลยครับเมื่อกี้เอาอยัางไงครับยังไงครับโอ้โหโ เรียบร้อยครับลงร่วงครับบัฟเป้ครับนาทีที่90พอดีครับเปิดนะครับเปิดรอได้เปรียบเน้นๆเลยครับที่ครบแล้วครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับนี่ครับโอ้โหเปอร์เซ็นต์ของบอล50 50ก็มันใจครับโอ้โหที่มันทางขวาเอาโดนเสียบไปครับเรียบร้อยครับ โออินเตอร์โดนแดนอินเตอร์เปิดบอลข้างกลางครับเอาละครับบัพเป้จับบอลได้ครับเปิดแล้วครับลงโลกล้วครับตอนนี้วินิสุตจูเนียยังไงครับลงโล่งครับเน้นเน้นเข้าไปครับยิ่มันยิงยากผมแบบเอาละครับจังหวะนี้ โ,โจงังหวะน,นี้เคลียร์ไปก่อนครับโอ้โหตัวตึงหนักแน่นเลยครับโอ้โหโกงผมป่ะเนี่ยนี่ไง,งครับผมว่าแล้วเอ้าเทียบพร้พอยครับรยงจีเข้ามาครับเปิดฝายเข้ามาตรงกลางเถื่อนครับลูกนี้ เจอตั้งเตะขึ้นมาครับบาเปลมองไปแล้วครับเฟนิเซียสจูเนียร์แข่งก่อนครับเรียบร้อยครับแดนโชว์เลยครับนี่ครับเตะเข้ามาฮะตรงนี้เอาครับมองได้ครับ ลูกนี้ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหเก <And then S 2> ือบเลย <laughs> <wh istles> เปิดแล้วรวมเจ็ดสาม,มาาครับจบเกมครับโอ้โหฟาดไปสองลูกเอาครับเ <wh istles> ริ่มเ,เกมครับผมน่มาเล่น Hardly to find space in the box, which then makes the finish. He's caught between the posts. he has <laughs> got a chance has <laughs> a has made them so has a chance he has a can he finish? Oh, ho! Oh, oh, he does oh. know where the space oh. is. And the referee blows a few oh. here. What did you make of it? Well, yeah. that's... Hello and welcome to a city that many people regard... Must take the lead here! Oh, oh. oh. he's missed it! Still opening now. And the keeper's in trouble. A smart stop here. With an intriguing set oh. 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 เอาละครับจังหวะนี้ครับดูขนาดครับสูงโอ้โเบหัวทิมเลยเอาจังหวะนี้ครับอันตรายแล้วครับเรียบร้อยครับเฟเดริโกวาลเวเด Good Can get เฮ้ยเอาอทีครับโอ้โหกำลังมันเลยเต็มๆเราขึ้นมาที่เจ็ดครับอ่นนี่ครับวิวลโลวป้า